สวัสดี FC ทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท Channel แม่อ้อน เป็นไงบรรยากาศร้านอีเป็ด
สุดยอดมากค่ะ
<laughs> แม่อ้อนคิดว่า
ถ้ามาตอนแบบหนาวๆเนี่ยจะเป็นบรรยากาศมากเลย
ไม่ บันเออหนูหนูถามหน่อยตอนที่แม่อ้อนขับรถเข้ามาเนี่ยแม่อ้อนคิดว่ายังไง
น่ากลัวมาก
ฮะ
น่ากลัวมาก
แม่อ้อนคิดว่าหนูหลอกแม่อ้อนมาฆ่าไหม
อะไรเนี่ย
แม่อ้อนบอก
ทางเข้ามาน่ากลัวมาก
ทางเข้ามาฮะเป็นยกที่หนึ่งพี่สู้
ไปเหรอลำโพงเอามามา
กล้าชิมไหม
อะไร
กล้าชิมไหมจ้าลูก
มาดูคนดัง
อ๋อมาดูคนดัง เดี๋ยวลูกค่อยเรียกไปดูคนดัง โอ้อะอะพี่สู้จะอยู่ตรงไหน
เอาสรุปจะนั่งตรงไหนวันนี้เคลียร์ที่นั่งตัวเองดีๆนะ
หนูจะนั่งตรงนี้ หนูจะอยู่ตรงนี้
ห้ามห้ามเดินบ่อยเหรอ
เออ
หนูจะอยู่ข้างในสุด อืม ไหนมาดูคนดัง
แล้วเอานี่ก็ได้เอาใส่มวนดู
คนดังค่ะ
เอาเอานี่ย่างไหม
เนี่ยอุ๊ยน่ารักหนูเพิ่งเห็น
เอาไหม
อันนี้ใส่ผัก
เนี่ยเหรอคะ
เออ แมว
ใส่หมูเอาฝาไป
น่ารักมาก
อืมอ๋อ หนูเป็นคนดัง
ใช่ค่ะ ดังไฟหรือว่าดังแมปดีคะ
เอามือไปป้ายพี่สู้
อะไรคะ
เอามือดำๆไปป้ายพี่สู้
พี่โจ้คะน้องมีอะไรจะบอก
ไม่มี
มันรู้ทัน
อย่ามา
มันรู้ทัน
โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
มุก มุก มุกสมัยเด็กประถมนี่ อันนี้คนดังใช่ไหม
ใช่
เออ
เดี๋ยวอันนี้จะเป็นคนดันนะ
เออ เออ คนดันเอาคนดังกับคนดันอยู่ด้วยกันไป
ย่าไปแล้ว
โอเค พอแล้ว อืม
เรียบร้อย
เออ
หนูมีลูกไหมคะ หนูอยากได้
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้แม่อ้อน
แม่แมวน่ารักมากไป
แม่อ้อน เอาตัวนี้ย่าง
เอา
เอาตัว
เอาเอามา เอาเอา
เอาย่าง
เอาไอคอนโซลมาแลกกับแมว
เอาลิงมาแลก
เอาย่าง
หรือต้องไปเข้าแถวเสียเงิน
โอ้โห ฟัน
ยุงมันเยอะไง
พี่โซรู้
ยากันยุงเราจะได้ไม่ต้อง
รู้ไหมคนนู้นน่ะที่นั่งหัวโต้นน่ะ
แกะ
อืม
เขามีแผนหมด
เพราะว่า
เอาผ้ามาซักนี่ ขออาบน้ำที่นี่
น้ำก็อาบอาบนี่ นอนก็จะนอนนี่
นอนก็จะนอนนี่
อย่าบอกว่า อย่าบอกว่าจะพักที่นี่นะ
ฮะ
ใช่
ฮะ
ที่รีบอก
อีหลี
เอา
จะนอนอูนี่แหละค่ะ
มีเต็นท์พอไหมล่ะ
ฮะมี
นอนอูค่ะนอนนอนตรงนี้
นี่จะนอนตรงนี้
ฮะ
หนูมีหมอนมีผ้าห่มได้นอนตรงนี้ได้ค่ะ
โอ้
นอนตรงนี้
ต้องต้องมีต้องต้อง
feel feel ภูทับ
ไม่ไม่
เอาเต็นท์ต้องเอาเต็นท์มากางเพราะ
เบิก feel เขา
ไม่
ยุงมันเยอะ
ค้อ
ไม่ต้องระเบียงเออพี่สูนอนระเบียงนี่หว่า
feel เขาค้อ
ใครจะนอนกับบ้านนัดมั่ง
นอนไหนหนูนอนตรงนี้
นอนตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ใช่ feel เขาค้อค่ะ yeah
อ๋อ อ๋อฟิลเขาเคาะ
yeah
โอเค อ่ะ เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนอน เดี๋ยวใครเดี๋ยว
ชิมก่อน
ถ้าตื่นถ้า
ให้ชิมก่อน
ถ้าตื่นนะ ตื่นมา
เนี่ย
ลงไปอยู่ในนี้นะ
ใช่หนูว่าตื่นมาน่าจะกองอยู่นานถ้าแรกหนูจะนอนเปลแต่ว่าหนูกลัวมันตก
เอาแล้วไหนต้องไปโรงเรียนกี่โมง ทันอยู่
ลน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวป้านัทหาที่นอนให้ เออโอเค
หนูไปล้างมือในบ้านมา
โอเค
ป้าป้าโทรศัพท์ให้หน่อยค่ะเปิดตรงไหน
ให้แม่อ้อนไปส่งแต่เช้าค่ะ
อืม เป็นไงบ้านป้านัทให้กี่คะแนน
ให้ร้อยเต็มสิบ
ให้ร้อยเต็มสิบ หมายความว่าไงวะพี่สุ
เพราะว่ามันดีเกินสิบไง
อ๋อ มันดีเกินสิบให้ร้อยเต็มสิบ
อันนี้อนุบาล
โอเค อ่ะ
โอ้ย
ไหน ไหนลองกินของเขา
อย่าอย่าไปเทียบกับเขาอายเขา
อายไหม
อายเขา
อายคือไหมเราต้องขัดกินเผ็ดแล้ว ถ้าหนูไม่ทำให้ก่อนเนี่ย
เออ
เสียชีวิต นี่
อันนี้แซ่บมาก
อืม อันนั้นแซ่บมากนะ ไอตัวเล็กเอาชามเอาถ้วยมาตักให้พี่สู้ลองชิมสักอันนี้เนี่ยเอาอ่ะ ลองที่อ่ะ ตักให้พี่สู้ เออ ของเราปฐมเป็นไง อนุบาล เผ็ดไหม
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
เคผักแล้วบ่แม่
โอ้ไฟดีด
พอไหน
เอาถุงขยะตัวนี้
เดี๋ยวมันเสียของไม่กินไม่ได้
โอเคค่ะ
กินไม่ได้
มันเผ็ดมันจะเผ็ดแล้วค่ะ
ไอ้สตังค์มันใส่แบบพริกแบบโอ้โห
อืม
ไทยอุดร
แกงพริก
ดูเดือดมากเลยใช่ไหม
เออ อ่ะ ตักให้ลุงเพชรหน่อยข้างหลัง
ไม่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 เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
อืม
ไม่ เป็นไง
ให้แขกก่อนเลย
เป็นไง
เราเป็นเจ้าบ้านบ่ยาก
จัดทุกรสเลย
จัดทุกรส
เผ็ดก็จัด
เป็นรสจัด
เปรี้ยวก็จัด
เปรี้ยวก็จัด เอาอีกไหมมะนาวจะบีบให้
นัว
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 แต่ว่านัวด้วยไม่ได้นะแบบเนี้ย
ฮะ
มาแล้วเนี่ย
เออเหือ <laughs> เอาวางวางเดี๋ยวหนูกินต่อ วาง
เดี๋ยวเอาคลุกกับอันนี้
เออ
เดี๋ยวมันเสียของ
เออ โอเค นี่ ให้พระเอกหมอลำมา มา มา มากินหมูกระทะ
บ่รู้ล่ะใส่เบิดละพระเอกมื้อนี้
อืม
เออพระ
อยู่เทิงเวทีเป็นพระเอก
เออ อยู่ตรงนี้ใช้หมด
อยู่ข้างล่างเราต้องช่วยกัน
แล้วเราอยู่ข้างล่างเราต้องช่วยกัน
น่าไม่อ่อน
คืน
จ้า
Yeah.
เย็ดเป็นไง เหือ
อันอันนี้ของเขามาแล้ว
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเหือแตกเลย
สองคำเท่านั้นน่ะได้เลย
เผ็ดมาก
นะคะ ชิมแล้วเหรอคะ
ชิมแล้ว
ทำไมกินรสจัดกันจังอ่ะ
น้ำจิ้มไม่ใส่
เออ
มันยังไม่เผ็ดนะ มันมันเผ็ดอยู่แต่มันไม่ใช่
มัน
เอาน้ำจิ้มมาเปิด
เผ็ดแบบ
เอาช่วยอัน
เผ็ดอย่างเงี้ย
เออมันไม่ได้เผ็ด
นั้นให้
ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่เผ็ดเยอะกว่านี้นะ
สิ
เอาถ้วยน้อยๆมา
เออ เอาถ้วยน้อยๆ
เอาน้องๆ
แสดงว่าเป็น
มาเทน้ำจิ้ม
กินเอาเลยเด้อ
เผ็ดมปลาย
เผ็ดมอปลายแล้วพี่สู้อะอนุบาล
ใช่ อนุบาล
อนุบาลสอง
ลองกินยัง ลองกินยัง ฮะ
ยังค่ะหนูขอชิมได้ไหม
ยัง
อันนี้อนุบาลสอง
ขอชิมขอชิมเอาถ้วยมาใส่ เอาถ้วยมาใส่ ขอพี่สู้ชิมอ่ะ
เอาน้ำเปิดน้ำจิ้ม
ฝั่งนี้นะ เพราะว่าอันนี้เอาอันนั้นคลุกใส่แล้วเมื่อกี้ต้องกินเผ็ดกันยังวะ
อืม เออ
หนูขอตัดมันได้ไหม
อืม
เออ
เปิดยัง
เออขอติดใจหมูยอ
ไอ้ตัวนี้
ปาดบุนแดงเถือกไหม
แก้วอยู่ในในชั้นน่ะเนี่ย
บักพริกไหม
หืม
เอามาเทโต๊ะกินดิ
เป็นไง
แก้วอยู่นี่
อนุบาลสอง
อนุบาลสอง
อย่าลงกว่านั้นเลยอายเขา
เป็นไง
มันไม่เผ็ดเลย
มันไม่เผ็ดเลย
อืม
ก็แค่เอาผงพริกโรยๆ แค่นี้ก็เหือแตก
นั่นเดี๋ยว
อร่อยค่ะ
แล้ว
น้ำแข็งจัดการเลย
คุณชอบอยู่
เออ ชอบอยู่อืมพรุ่งนี้ไปไหนต่อเด็กๆ
พรุ่งนี้ไปส่งก๊อฟค่ะ
ก๊อฟอยู่ไหนลูก
ก๊อฟกลับบ้าน
อยู่บุรีรัมย์ครับ
อ๋อ โอเค โอเคเดี๋ยวคุยหลังมา
อยู่อำเภออะไรอ่ะ
อำเภอเมืองครับ
อืม
อืม ไปพี่ทุ
แบบผมไปทาง
คนละทาง
ไปก็ฝั่งนี้
คนละทาง คนละทาง ไปไป
ไปหนองกี่พุ่นอะ
ไปหนองกี่คนละทาง
เป็น
น้องกีน้องกีนางรองนางรอง
ไม่เอาใส่
แมน
อืม
ถ้วยอื่นใส่จานด้วย
สามสี่ส่งนั้นนะนี่
อืม
สามสี่
อะไร
ร้องเพลงสิร้องเพลงสิ
โอ้คนคนละคณะนี่หว่าลืมไป
ร้องเพลงหน่อยแม่อ้อน
ไปไปถือ
ทำหน้างงเลย
พอพูดถึงนางรองเสร็จปุ๊บมันต้องเข้าเพลงกันนั้นเดี๋ยวอี
คนฟัง
อ๋อ
หยังก่อน
ใจ
ฮะ
ผู้สาวอำเภอ
เออมันต้องมันต้องขึ้นปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
เอออ่ะแม่อ้อนขอ อ่ะแม่
เราไม่ได้อยู่หน้าเขาแหม
คัดคัดคัด
เออ คัดเอาแม่อ้อน
เออผมผมต้องกลับทางโคราช
ลองบ่ได้
ผมต้องกลับทางโคราชเนี่ย
นี่
ไปหนองกี่ไปหนองกี่
ร้องได้ไหม
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
นายลองนายลองเลย
เออช่างมาเถอะทั้งนั้นผ่าน
เออช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะสู้
อืม
สู้ๆนะ สู้ๆพี่สู้สู้ๆนะ
อืม ครับผม
สู้ๆนะชีวิตเนี้ยสู้ๆนะ
จะพยายามให้กำลังใจเจ้าของ
โอเคนะสู้ๆนะ โอ้โหกิน
นี่ได้แล้ว
อาดไปไปไปปนปนปน
เอาแก้วลงค่ะ
ปน อย่าลงไปนะ อย่านะไอ้มานั่งนี่มา
อย่าเอาของไปวางเยอะ เพราะว่าโต๊ะมันแคบเดี๋ยวไม่มีที่วาง
เออ ไอ้โต๊ะซุ้มกว้างๆมีก็ขี้เกียจเดินนู้นอยู่ข้างหน้า
อันนี้นะคะ อันนี้ใส่อะไรคะ
อันนี้ใส่ผัก
อืม
อันอันนั้นไม่ต้องใส่อะไรค่ะ
กับหมู
มันมัน
บะ
อืม
มันเคี่ยงค่ะ มัน
ย่
มันเคลียร์
มันอยา
า
อ๋อ
เอาออก
กอยู่
มันเคียง
เอาออกเอาออกลงข้างล่าง
เอา
เอาตะเกียบมาลูก
เลยลูก เอาตะเกียบไป
โอ้เข้าใจกันหมดเลยว่ามันเคียงนี่เคลียร์รีบเคลียร์เลย
เข้า เข้าใจไหมมันเคียงอ่ะ
มันเคียงเข้าใจ
เออเข้าใจยังเขา
เอา
อืม
เออ
เอาน้ำเอาน้ำเทใส่ถาดนั่นแหละที่ถาดตรงเตาน่ะนะ
เออน้ำนี่
เอาจาน
อ๋อ นี่หล่อเลี้ยง
ใช่
ตรงนั้นไปใส่ตรงนี้
เออเอาน้ำมาหน่อยหนูข้างหลังอ่ะ เทหน่อย น้ำอ่ะ
บอกใครคะอ๋อ
อืม
บอกแม่นี่เหรอ
บอกแม่นั่นแหละ
โอ้ my god
เอาเยอะไหม
เทเลย
เทเลยเทเลย
เอาเลยเฮ้
ให้พี่ตามอ่ะ
เตาพังไม่เป็นไร
อ่ะถาดจะพัง
ไม่เป็นไร
โอ โอเค
แม่อ้อนขายเตา
เตาพังไหมปกติปกติถ้ามัน
ฮะไม่อ้อน
แม่อ้อนขายเตา
โดนแค่นี้
เดี๋ยวรับมาส่ง
โอ
อ๋อ
้
ไม่อ้อนขายเตาเดี๋ยวมาส่ง เออ พี่สู้นั่ง เออ พี่ปุ้นนั่งเนี่ยแหละ เออ นั่งลง
แต่นี่แซ่บ
ไอ้มานั่งนี้
นั่งก่อนเลยนั่งก่อน
แซ่บไม่หิว
เหยียบขาพี่เดียว
ที่กินเขามันอ่ะ
น่าจะหิวแล้วเนี่ย
อืม เสร็จแล้ว เอานี้ไม่เอา เอาไปเทนี่ แกะสิลูกอ่ะ แกะใส่หม้อไว้อ่ะ
อย่าโอ้ไฟแรงมากเลย
อะไรอะ
มันอยู่ที่คนทำนะคะ
แม่
คนดังไฟใช่ไหม
ย่าคนดันทำ
อ๋อพี่เด็กกินเจียวเลย
คนดังทำ
โอ้
อ่ะพี่ทัวไปเรานั่งต่อไป
เอามันจะมาบ้างหลังน้ำมันติดไหลมั้ง
เบคอนค่ะใช่ไหมอ่ะ
มีแนวเดียวใช่ไหม น้ำจิ้มนี่มีมี
ค่ะเด้อ
มี
ประเภทเดียวใช่ไหม
ประเภทเดียวเลย
มาถูกทาง
เออ
ไม่ได้ทำอีก
ไหมนี่
ฮะทุเออแก้ควยค่ะ แก้ควย อืม
เก๊กฮวย
โอเค อ่ะจบคลิปให้หน่อยที่เร็ว เป็นไง ภูมิใจไหมมาเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ดีใจแล้วก็บรรยากบรรยากาศดีมาก หนูก็จะนอนเขาน์ดาวน์กันตรงนี้ค่ะ
โอเค
โอ้นอนเขาดาวเขาดาวตอนไหนมาเลยปีใหม่ไปแล้ว
ย่า เอาย้อนหลังนะคะ
เขาเดาย้อนหลัง
ใช่
ย้อนหลังโอเค
มีข่าวดีจะบอก
ฮะ
แล้วก็ฉลองวันเด็กล่วงหน้าค่ะ
ว่า
เราจะกินหมูกระทะกันใช่ไหม
อ๋อฉลอนเด็กเออ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราจะเอา
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลัง
อันนี้มาทำอะไรเนี่ย
แต่เตาไม่มี
ใจให้หน่อยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย